เมื่อคืนเมื่อคืนนักรบอิสระไปประจำการที่แยกดินแดงเหมือนทุกๆเย็นทุกๆคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนมันมีเรื่องที่ ร้อนฉ่า กว่าปกติอยู่เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ไปดูคลิปดังต่อไปนี้ครับดูให้ดีนะดูให้ดีนะจากคลิปดังต่อไปนี้มันมีความยาวแค่สิบห้าวิเท่านั้นเองนะคลิปดังต่อไปนี้มันกลายเป็นประเด็นเดือดเป็นประเด็นร้อนที่โดนกันกลางโซเชียลมีเดีย
ลองสังเกตกันเอง
เอาละครับชมคลิปฮะชมคลิปฮะ
ไปดูเลยอ่าดูคลิปกันดีๆ
ดูให้ดีนะ
วนล่ะตะกี้ไม่เห็นนะ
ตรงไหนเอ่ยน้องเอ้ย อ่ะโอเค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 
อ๋อ อ่า
อาจจะต้องใช้ความพยายามต้องใช้จินตนาการ
ต้องอธิบายเพิ่ม อธิบายเพิ่ม
ต้องใช้จินตนาการสักนิดหนึ่งนะฮะเรื่องของเรื่องที่จริงคลิปนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
ค่ะ อืม
ผมไม่มีเวลาดูหรอกนะคืออย่างนี้ เรื่องของเรื่องนะ มีทางฝั่งของน้องๆทางม็อบเนี่ยเขาก็เอาคลิปนี้ไป อ่า
ไปแชร์
ไป ไปแชร์กันมัน
ในโลกโซเชียลมีเดียแล้วก็ระบุ
มันก็กลายเป็นกระแส
อืม
แล้วก็บรรยายอย่างนี้ครับ
ด่วน รัฐฆาตกร ตำรวจสลายม็อบรุนแรง ขับรถกระบะพุ่งชนผู้ชุมนุมบาดเจ็บหนักอาการน่าห่วง บุกจับกลุ่มมวลชนดินแดงตั้งแต่ยังไม่เริ่มม็อบ แฮชแท็กม็อบเจ็ดกันยา
ไอ้เรื่องบุกจับมวลชนตั้งแต่ยังไม่เริ่มม็อบไม่เป็นไร
อันนั้นไม่เท่าไหร่แต่ไอ้เรื่องขับรถกระบะพุ่งชน
มันเป็นยุทธวิธี ทันทีที่นักรบอิสระตั้งแถวคอฟอเขาก็ชาร์จเข้าไปสลาย
ใช่ แล้วก็จับเลย
โอเค จะพอพอจะเข้าใจได้แต่ไอ้สามบรรทัดแรกนี่สิสี่บรรทัดแรกนี่
ค่ะ ขับรถกระบะพุ่งชนผู้ชุมนุม
เขาหยิบฉวยเอาคลิปเมื่อสักครู่ไปแชร์ต่อแล้วบรรยายว่ารัฐฆาตกร
อืม
ตำรวจคอฟอขับรถปิกอัพ พุ่งชนผู้ชุมนุมบาดเจ็บหนักอาการน่าเป็นห่วง
อาการน่าห่วงอืม
โอ้โห
เท่านั้นแหละ
บชน นั่งไม่ติดเลยนะ
แน่นอนนะคะ พอมีแชร์กันต่อๆแบบนี้แล้วมันไปเร็วด้วยนะ คุณดนัยนึกภาพไหม มันเร็วอ่ะอืม
ไม่แค่นั้นนะไม่แค่นั้นแต่ที่น่าสำคัญเอ่อที่น่าสนใจก็คือว่าเอ่อเขา เขาไปเอ่อทำเป็นกระแส อยู่ในเพจที่ชื่อว่าเยาวชนปลดแอกฟรียูธโอ้โห
ฟรียุทธ อืมทำเป็นรายงานข่าวเลยอ่ะอืม
ที่จริงนะนักรบอิสระเขาก็มีเพจของเขาชื่อทะลุแก๊ส
ใช่ค่ะ
แต่แทนที่จะไปเเคลื่อนไหวในทะลุแก๊สปรากฏว่าเขาไปเคลื่อนไหว
ในทะลุแก๊สเท่านั้น เขาขยายไปเยาวชนปลดแอก
ในฟรียูธด้วยต้องบอกว่าฟรียูธเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหมันเป็น ช่องทางการสื่อสารของ ของของของชุมชนใหญ่ชุมชนหนึ่งก็แล้วกัน
ใช่ กลุ่มใหญ่พอควร อืม
ในฟรียูธเขาก็บรรยายว่าวันนี้ สิบแปดจุดสองศูนย์ น ตำรวจขับรถกระบะพุ่งชนผู้ชุมนุม
พุ่งชนผู้ชุมนุมเข้าที่ลำตัวหลายสิบคน ใช้เขียนนี้เลยหลายสิบคน
เข้าที่ลำตัวหลายสิบคนมีผู้บาดเจ็บหลายราย
เออ
บางส่วนถูกจับกุมไปแล้ว
มีหนึ่งรายอาการยังน่าเป็นห่วง
รถ
และบอกว่ารถกระบะคันดังกล่าวไม่มีไซเรนและไม่ได้มีการแจ้งเตือนก่อนแต่อย่างใด
คันดังกล่าว
เออ
มันก็พูดยากนะเมื่อสักครู่ที่เราดูคลิปนะที่เราดูคลิปนะ
อืม หลายสิบคนไหมไม่นะ
พยายามที่จะดูแบบใช้จินตนาการผสมด้วยนะฮะเราก็จะเห็น
อืม
รถปิกอัพของคอฟอคล้ายกับคล้ายกับคล้ายกับจะพุ่งเข้าใส่ผู้ชุมนุม
อืม
จังหวะนั้นนั่นเองมาเอิญมาเอิญมีรถเมล์
เมมาบัง
มันขับผ่านอยู่พอดี
อืม
มันก็บังเหตุการณ์ที่มันเป็นนาทีสำคัญนะนะ
อืม
พอพอพอคล้อยหลังไปแล้วเราก็จะได้เห็นผู้ชุมนุมบางคนนะก็อยู่บนพื้น
อืม
แต่คราวนี้ทางฟรียูททางเยาวชนปลดแอกเขาบอกว่าเนี่ยคอฟอขับรถปิกอัพพุ่งชนม็อบม็อบระเนระนาด
เออ เป็นสิบ
เข้าลำตัวเข้าลำตัวหลายสิบคน
เออ ก็กลายเป็นรัฐฆาตกรไปเขาก็กล่าวหา
โอ้โห ร้อนฉ่าเลยนะเนี่ย
แน่นอนค่ะ
เรียกแขกได้เป็นอย่างดีเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ทางตำรวจนครบาลต้องรีบตอบโต้ทันควันแถลงข่าวกลางดึกเลยนะ
ใช่ค่ะ ทำเอกสารแจกออกมาแล้วก็ยืนยันชี้แจงนะคะ ว่าเขามีการยืนยันตรวจสอบไปยังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการแล้วนะคะเขายืนยันว่าอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการทางตำรวจเขาบอกว่าไม่ได้เป็นการพุ่งชนนะ แต่เป็นการขับรถประชิดเพื่อจับกุม แล้วการขับรถของตำรวจเขาบอกเป็นการจับประชิดเพื่อจับกุมก็คือมีประมาณไปประชิดใกล้ๆแตะเบรกแตะเบรกไม่ได้ขับแบบไม่แตะเบรกแล้วพุ่งชนเลย อันนี้เจ้าทางบชนชี้แจง
นี่เป็นข้อเท็จจริงแล้วล่ะ
อืม
นี่เป็นข้อเท็จจริงแล้วล่ะตำรวจเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ขับรถ
อืม พุ่งชนเป็นการประชิด
รี่เข้าใส่ แต่เขาขับรถจี้ใส่จริงแต่ไม่ได้พุ่งเข้าใส่แค่จี้ใส่
ใช่ ใช่มีการเหยียบเบรก
แล้วก็เหยียบเบรกไประยะระยะเพื่อเป็นการกระชับพื้นที่
ใช่ไม่ได้แบบ ใช่ อันนั้นทางบชนชี้แจงมา อืม
นั่นก็ว่ากันไปประมาณนั้น
ค่ะ
อาจจะจริงอย่างที่พี่ๆตำรวจเขาอ้างก็ได้นะแต่ว่าพี่ๆวิธีการอย่างนี้มันหวาดเสียวอะ
อืม อืม
ถ้ามันพลั้ง โทษนะถ้ามันพลั้งตีนเออประธานโทษถ้าพลั้งถ้าถ้า
แต่
พลั้งเท้าขึ้นมาสักนิดหนึ่งเนี่ย
แต่มันมีคนบาดเจ็บจริงๆนะ
มันจะยุ่งนะ
เพราะว่าทางบชนเขาบอกเองว่า
แต่คราวนี้
เบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบเนี่ยมีผู้บาดเจ็บเพราะไหปลาร้าหลุดเนื่องจากเขาอ้างว่าเนื่องจากล้ม อืม
รถจยยมันล้ม
เออ ไหปลาร้าหลุด
ไหปลาร้าหลุด
อืม
ครั้งแรกส่งรพตำรวจอาการไม่ได้มากมายแต่คราวนี้เนื่องจากใช้สิทธิ์ที่รพบางพลี
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ส่งตัวไปบางพลี
ก็เลยย้ายไปที่บางพลีให้ไปใช้สิทธิ์ที่นั่นซึ่งก็ไม่ทราบว่าสิทธิ์อะไรนะ
อืมใช่ค่ะ อืม
เออ สองประเด็นแล้วกัน
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่ง การ ขับรถจี้เข้าใส่ม็อบ แม้ไม่ใช่การพุ่งเข้าใส่ม็อบ
อืม ก็อันตรายเหมือนกันนะ ถ้าเขาตกใจอ่ะ
ก็อันตรายก็หวาดเสียวหนึ่งถ้าพลั้งตีนขึ้นมาล่ะ
ถ้าเขาตกใจอ่ะอืม อืม
สอง ถ้า สติหรือสมาธิของตำรวจหลุดล่ะ มันอันตรายเกินไป
อืม
นะทบทวนนิดนึงทบทวนนิดนึง
ค่ะ
ประการที่สอง ตกลงตกลงผู้บาดเจ็บนั้นกี่คนกันแน่
อืม
ตกลงผู้บาดเจ็บนั้นบาดเจ็บเพราะรถจยยมันล้มหรือถูกรถปิกอัพของตำรวจพุ่งเข้าชน
เออ
อันนี้เป็นข้อเท็จจริง
ต้องไปดูไปตรวจสอบ
อันนี้เป็นข้อเท็จจริง
ค่ะ
อันนี้เป็นข้อเท็จจริงไม่ทราบสิครับข้อจริงคืออะไร
อืม อืม ก็จะมีเหตุการณ์อย่างนี้เรื่อยๆนะ